อ่ะสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยช่อง vvora ก็มีแฟนเพจ Facebook กันแล้วอ่าอย่าลืมไปติดตามก็ได้นะ เพจชื่อว่า vvora เกมเมอร์ ช่วยไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจให้ vvora ด้วยนะฮะ มั่ว
อ่ะสวัสดีฮะคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vvora อีกครั้งนะฮะอ่ะทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมเอ่ย นั่นคือ skin collab ของ Ilumia นั่นเอง นั่นคือ skin Nexus นั่นเอง เออ เป็น skin มาใหม่เลยนะฮะเนี่ย เออ เป็น skin collab จากค่าย เอช โอ เค นะทุกคน เออ โอเค ก็เป็น skin ที่เราถือได้ว่าแบบ รอมานานมากแล้วนะฮะแบบ อื้อหือเราไปเห็นของ เอช โอ เค มาคือทำไม มันอลังการแบบดาวล้านดวงแบบจักรวาลนี่คือเธออะไรอย่างเงี้ย เออ นะฮะ อ่ะ โอเค เห็นอย่างนี้ก็ต้องทำไมฮะ ก็ต้องจัดตีอ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู skin สวยๆนะฮะของ
The skies only shimmer for me.
เอช โอ เค กันก่อนกับ skin Ilumia Nexus อ่า โอ้โห อือหือ เออเหอ โอ้โห นะฮะ เห็นอย่างนี้บอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับของ อ่าเกม เอช โอ เค เลยนะครับ อือหือ ดูรายละเอียด โอ้โห ถือได้ว่าเป็นชุดแบบยังไง Hello Universe แอนจักรพงศ์หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะฮะ อื้อหือ สวยมากนะฮะ ถ้าเป็นของ เอช โอ เค ก็จะเป็นบูเช็คเทียนเนาะ อันนี้ของเราเป็น Ilumia ก็ได้ชื่อมาเป็น skin Nexus นั่นเอง skin แม่แห่งจักรวาลนะฮะ Mother of God นั่นเองนะฮะ โอเค เราเห็นอย่างนี้ก็ต้องทำไม อยากได้แล้วไง เออ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่กิจกรรมของ Ilumia กันเลยดีกว่า
The skies only shimmer
อ่าทุกคนเราก็ได้ไปเติมคูปองมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
for me.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจของจักรวาลกันนะครับ เออ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่ม กิจกรรมกันเลยไป อ่ะโอเค เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมนะครับ ภารกิจแห่งจักรวาลของ skin Ilumia Nexus นะครับ โอ้โห เราจะสุ่มได้ดวงดาววงนอกไหมนะครับ เพราะว่า skin Ilumia มันอยู่วงนอกนั่นเองนะครับ ซึ่งเราต้องสุ่มวงในเพื่อให้ได้ออกมาวงนอกให้ได้นะครับ อ่ะโอเค ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยฮาฟ อ่ะ ครั้งที่หนึ่งอ่ะ ยังไงจะได้เลยไหม โอ้โห ได้เป็นลูกแก้วไปนะฮะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันดีกว่าครั้งที่สอง ได้เป็นอะไร โอ้โห ม้วนคัมภีร์ นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร อุ๊ย เราได้รับส่วนลดพิเศษทุกคน เออ เหลือแค่ แปดสิบเอ็ด คูปอง เพื่อเล่น สาม ครั้ง โอเค เอามา เดี๋ยวเราจะสุ่มอีกครั้งถัดมานะ ครั้งที่สาม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เออ อ่ะ อ่ะ กดยืนยัน อ่ะ สุ่ม เอาอุ้ย อุ้ย ได้ ได้ วงนอก เออ โอ้โห แต่ว่าเราได้เป็นท่าเต้นน่ะ กับเพชร อ่ะ ไม่เป็นไร สุ่มต่อไปเรื่อยๆ อืม ก็ยังไม่ได้ ครั้งที่ห้า ก็ยังไม่ได้ อาจจะได้ครั้งถัดไปเลยไหม จะได้ครั้งถัดไป อุ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง อืม อืม อ่ะ ได้สกินสลิมมา ไม่เป็นไร อ่ะ สุ่มต่อไปเรื่อย ครั้งที่เจ็ดแล้ว โอ้ย ได้เพชร อ่ะ ครั้งที่แปดได้อะไร โอ้ย มวลคัมภีร์อีกแล้วว่ะ อ่ะ ครั้งที่เก้าจะได้อะไรครับ อุ้ย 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 โอ้โห เกือบจะออกไปวงนอกแล้วว่ะ โอ้โห อะไรกัน อ่ะ อ่ะ สุ่มต่อไปเรื่อยๆ เราจะไม่ท้อ โอ้โห ได้มาทำไมเนี่ย อันเนี้ยได้เยอะแล้ว <laughs> อ่ะ ครั้งต่อมา ต้องวงนอก ต้องวงนอก เอ้ย วงนอก อืม อืม หมดวงโคจรเลยไหม <laughs> เอาหมดวงโคจรเลยไหม อ่ะ ครั้งนี้มันต้องออกแล้ว เออ อื้อหือ ไม่ได้ไง อ่ะ ได้ลูกแก้วทองไปนะฮะ อ่ะ สุ่มครั้งถัดมาตอนนี้วงนอกได้สามครั้งแล้ว เหลืออีกสามครั้ง จะหมดกระดานไหม โอ้ย ได้ลูกแก้วอีกแล้ว เอามาทำไมเยอะแยะ <laughs> อ่ะ สุ่มไปเรื่อยๆ อ่ะ สุ่มไปเรื่อยๆ เออ จะเหมาหมดกระดานไหมเนี่ย <laughs> เพราะมันการันตีที่ สามพันหกร้อย นะทุกคน สามพันหกร้อย คูปอง คือไม่เกินนี้ ไม่เกิน สามพันหกร้อย คูปอง อุ๊ย อุ๊ย ยังไง อืม หืม หินเลื่อนขั้นนะฮะ เอาไป ไป ไปสู่จักรวาล ไม่ไปสู่จักรวาลแล้วได้เพชร <laughs> หมด หมดข้างในก็ต้องไปข้างนอกแล้ว ยังไง ยังไงข้างนี้ อ่ะ เฮ้ย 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 ทุกคน เฮ้ย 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 ได้มาแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไม่เหมานะทุกคนครั้งนี้ โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ เดี๋ยว เดี๋ยว เรามาคำนวณกันดิ เราเติมมา สามพันหนึ่งร้อยแปด ลบหนึ่งเจ็ดสี่สี่ ได้ เฮ้ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ เอง โอ้โห คุ้มไหม คุ้มไหม อ่ะ ไหนไปดูกันซิว่าได้จริงหรือเปล่า อุ๊ย นั่นนั่น อุ๊ย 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 นั่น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  อุ๊ย ทุกคน อ่ะ กดรับเลย เธอคือจักรวาลของฉัน อือหือ อื้อหือ ได้มาแล้วนะฮะทุกคนโอ้ยจะบอกเลยว่าครั้งนี้นี่คุ้มมาก จริงๆนะฮะโอ้โหก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคูปองคุ้มๆนะฮะจากอ่าร้านค้าเติมเกมนะฮะร้าน Listman Shop นั่นเองนะครับผมก็ ใครสนใจนะครับก็แอดไลน์ไปได้นะอ่ะไม่มีใครสนับสนุนทั้งนั้นนะฮะโอ้โหได้กรอบรูปด้วย เออเอาสินะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ไอเทมอื่นที่เราสุ่มได้มาว่าได้อะไรมาบ้างนะฮะทั้งหมดทั้งมวล เอออ่ะเดี๋ยวกดรับ เอออุ้ยได้เป็น skin สลิมนะทุกคน อ่าแล้วก็อีกมากมายนะฮะ ตามนี้เลยนะทุกคนนะ อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง skin collab ในครั้งนี้กันนะก็เราได้มาเป็นของ skin Ilumia ใช่ไหมก็แน่นอนก็ต้องเปรียบเทียบกับของ เอช โอ เค ด้วยก็แน่นอนว่าของเราก็อาจจะต้องลดรายละเอียด เอ่อความสวยงามลงไปนิดนึงนะทุกคนแต่นี่รู้สึกว่าก็คุ้มอยู่นะ คือ อย่างเช่นเนี่ยอะแอนิเมชันโมเดลเปิดตัวอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่ก็ถือว่าก็ได้อยู่นะทุกคนอืมของเรา skin จะสว่างกว่าแต่ของ เอช โอ เค ก็อาจจะสวยกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ Effect Skill กันเลยใน gameplay นะทุกคนนะเออว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเออเห็นว่า เออ skill effect เนี่ยมัน ลดความสวยงามไปมากน้อยเพียงใดนะเออเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮาฟ
อยากจะทำไหมภารกิจของจักรวาลนี้
เอ อ อ่ะตานี้ก็มาเล่นกับยายพิไลนะครับที่เล่นยุยนะทุกคนเออเป็น skin หมู่ดาวคล้ายๆกัน อ่าเข้าสู่เกมมาแล้ว
สวัสดีค่ะ Hello the universe
อ่ะ ตานี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยฮาฟ เออนี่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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เนี่ยเนี่ยอืมมาบัง skin อีกเอาไปเออ โอ้โหดูความสวยของ Ilumia skin Nexus โอ้โห ดู
You are so beautiful.
โอ้โหเทียบกับ <laughs> ยายพิไลและยายพิไลตัวเล็กไปเลยอะ skin ยุ้ยอะ เออตัวยุ้ยอะแม้จะมีห่างเครื่องก็ตาม อ่ะเดี๋ยวเราออกของก่อนเออ นะฮะอุ๊ยอุ๊ยดึงมาได้นี่ทุกคน skill หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ นะอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เออนี่ นะเออเป็นไง สวยไหมเออมันออกแนวแบบกาแล็กซี่หมู่ดาวปล่อยพลังออกไปนะทุกคนนะ เออ อ่ะเอาดึงมาได้เออเยี่ยมดีมากเลย เออ อ่ะยังไงอุ้ยมีคนอยู่ในนี้ไหมไม่มีโอเคโอ้ดึงมาได้ดึงมาได้ก็โดนดึงมาได้ก็โดนอ่ะพลังของแม่พลังของแม่ ulti มาหน่อย ulti โอ้โห โอ้โห ดาวเคราะห์นะ หล่นใส่หัวกันเลยโอ้โหเกือบขิดแล้วนะมึงนะอุ้ยเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วแก เออเอ้ยใหญ่พิไลโอ้โหคิวได้สวยมาก อ่ะโอเคอุ๊ยดึงได้อีกแล้วอ่ะแม่สะบัดแม่สะบัดแม่ปล่อยพลังเออ อย่ามาแหยมกับแม่นะแม่ปล่อยพลังดวงดาวเลยนะ เออรู้จักแม่แบ็คโฮแบ็คโฮเออ อันยังไงอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โดนแม่โดน เออเอาปล่อยพลังใส่มันไปกาลีเออเอายังไงยอนพี่ยอนเออแหลมออกมาขนาดนี้ก็โดนไปเลยเอออย่าเป็นไรเก็บ เก็บรวบเลย นะ เอออ่ะ ลูกแม่ทำดีเอาโอเคโอเคอ่ะอุ้ยดึงมาได้ขนาดนี้โอ้โหโอเมก้าโอ้โหเกือบขิดแล้วโอ้โหเอาเอาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาลีกลับกันไหมกาลี ยังไงเอา ulti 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 เออเป็นไงโอเมก้า
I love you.
เจ้าหนีข้าไม่รอดแล้วอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบดึงมาได้ โอ้โอ้ระวังระวังพลังของยายอาญานี่อุ้ยตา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 ยโอ้ยโอ้ยแม่สะบัดแม่สะบัดออกไปก่อนโอ้ยตายตายตาย เออ นี่ถ้ามันเข้ามาแล้วเจอ ulti ของอาญาอีกซวยอุ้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 ยเกือบได้แล้วเออสวยไวโอเลต ความสวย
You are so beautiful.
เอาละครับเอาละครับต้องได้ป้อมแล้วครับป้อมที่สอง ป้อมที่สองแตกไปแล้วเออเอาใหญ่โอเมก้ามาเอาอะไรมาเอาอะไรโดนแม่สะบัดช่อไปสะบัดกาแล็กซี่ไปเลยเออ อ่าพี่ยอนตุยไปอีกคนนึง ยังไงครับยังไงครับ เฮ้ยเกมนี้มันจะจบไวไหมเนี่ยโอ้โหพลังพลังกาแล็กซี่อู้เดี๋ยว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 โดนป้อมตี กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน อ่าออกเป็น นี้แล้วกันเออจะได้แรงๆ อู้เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังมันเข้าระวังมันเข้าเออพลังสลัด สลัดอะไรล่ะสะบัด <laughs> เออเออดีมากพี่ไลโอ้โหคิวได้แบบรัวๆเลย นะเออดึงมาสวยอ่ะสะบัดพลังกาแล็กซี่โลกเออโอ้โหโลกหล่นใส่หัวตุยเลย <laughs> เป็นไงเป็นไง อ่ะยังไงมาถึงป้อมในแล้วมันต้องจบได้แล้วตานี้ เออไวโอเลตพูดมันจบแล้ว <laughs> โอ้เดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน มันเกิดกันมาละมันเกิดกันมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี้อีนี่เข้ามาโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 อ่ะอ่ะอ่ะ แม่ตุยอุ้ยพอเวลา Ilumia ตุยก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน
นั่งคิดบางครั้ง
เออ
น้ำตาก็ไหลค่ะ
กลับเข้าหลุมดำไปเลย นะอ่ะมาดูฝั่งพี่ไลซิเป็นไง อุ้ยระวัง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 อ่าอาญามันซ่านะ แหมเอาเอาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกาลีกาลีกาลีอุ้ยอุ้ยอุ้ยอือ เอาเอาเอาเออดีมาก เออพี่ไลทำดือ นะ
Thank you so much.
โอ้ย carry จะรอดไหมโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพี่ไลพี่ไล ช่วยเขาด้วยเอออ่ะ แม่มาแล้วโอม ลงหัวใครไปบ้างก็ไม่รู้ไม่โดน <laughs> นะฮะ อ่ะไปไป
Good morning, good afternoon, good evening.
อ่ะ ยังไง ต้องให้แม่ชนะแล้ว นะ
Do you want to do this?
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยอุ้ย เอาเอามากันหมดเลยอุ้ยดึงได้อุ้ยสวยอ่ะเดี๋ยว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 เอาพลังสลัดเออสะบัดช่อสลัดอะไรหิวเหรอ <laughs> เออนะฮะ เดี๋ยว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 เออกาลีกาลีระวังนะ อย่าแหลมนะอย่าแหลมนะอุ้ยเกือบโดนแล้วอุ้ยพี่ฟอร์เรนเกือบโดนเมดสาวฉุดไปแล้วอุ้ย <laughs> อ่ะยังไงต่อยังไงต่อ อ้าวมันต้องจบแล้วมันต้องจบแล้วล่ะอย่างเงี้ยเออเออดึงมาได้สวยแต่ดึงมาได้แต่แทงเว้ย เออ เอายังไงยังไง ยังไงฮาฟต้องจบแล้วไหมฮาฟ
Do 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 you want to do this?
เอ ออ่ะ ตอนนี้ นะฮะอ่ะซื้อของก่อน โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอาญาอาญาอะไรของเธอ ฮะเธอเป็นแท้งเหรออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบโอ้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 ยเขาเข้ากันเขาเข้ากันเออพลังโลกของแม่อ่ะมึงยังไงอีอีคลิกสี โอ้โอ้โอ้ยเพื่อนกูตายเลยบังอาจอุ้ย ดีนะแม่มีแบบแข็งตัว อ่ะยังไงมันต้องจบแล้วยังไง อ่ะพี่ไลกลับก่อนพี่ไลไม่ไหวแล้วลูกเอออู้เดี๋ยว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  แม่ปล่อยพลังกาแล็กซี่เออแม่ ยังไงยังไงโอเมก้าโอเมก้าเอาเอาเอาโอเมก้าต้องตายโอเมก้าเออดีมากไวโอหลีหู
I love you.
อ้าวไวโอหลีไวโอหลีเอาแม่เข้าแล้วโอ้โห mega kill อะไวโอเลตแม่งโหดเกิน <laughs> นะฮะ เอาเอายังไงยังไงคีปมาเร็วลูกเร็ว เร็วแม่อยากจบแม่อยากกลับกาแล็กซี่แม่แล้ว <laughs> แม่จะไป universe แล้วเออเป็น ยังไง
Thank you for coming here.
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับนะ skin Nexus Ilumia เออแต่ว่าตานี้ไม่ค่อยได้วาร์ปให้ดูเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูท่าวาร์ปของ Ilumia กัน นะเอออ่ะ นี่กดไลค์พี่ไลด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าวาร์ป Ilumia กันนะทุกคนว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับก็อ่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวอลลาด้วยนะครับไปละฮัลโหล Universe
Things decay, but I stay the same.